สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ช่วงทรงดีต้องมีคุยนะครับผม กับหุ้น AWC นะครับผม อยู่ในธีมเปิดเมืองนะครับผมนะ กลุ่มท่องเที่ยวนะครับผม อะไรทำให้ผมเข้ามา พูดคุย กับหุ้นตัวนี้นะครับผมในวันนี้นะฮะ นี่เลยครับผมเหตุผลเดียวเลยฮะ แพทเทิร์นหากินเลยนะครับผม โอ้ย รูปแบบนี้ก็คือ มันอาจจะไม่เป๊ะ สักเท่าไหร่นะครับ อันที่ดึงมานะเพื่อความสวยงามนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอจัด โอ้ย นั่นไง จิ้มยากเหลือเกิน นะครับ โอเคซูมกลับเข้าไปนะครับผม นี่คืออะไรนี่คือ Pattern Ascending Triangle นะครับผมมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> รูปแบบนี้นะ ในสภาวะที่ นี่ฮะ เขาไม่สามารถผ่าน แนวต้านราคานี้ได้นะครับผม ในขณะเดียวกันนะครับ ราคาเนี่ยก็มีการบีบอัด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 ไปเรื่อยๆนะครับผม นะ จนถึงจุดสุกงอมแล้วเขาก็เปี้ยง อย่างเงี้ย นี่คือ Ascending Triangle นะครับผม AWC นะครับผมก็เลยมาอยู่ในช่วง ทรงดีต้องมีคุยนะครับผม มาดู indicator ของเขาฮะ ตอนนี้ indicator นะครับใน time frame day ของเขานะฮะอยู่ที่ 54.38 ก็ไม่คีริ้วคีเลเลยนะ ส่วน MACD นะครับผมตอนนี้ก็ อยู่เหนือศูนย์ด้วยแล้ว เส้น MACD กับเส้น Signal เนี่ย ตอนนี้ก็ทับกันอยู่นะครับบริเวณ 0.01 นะ พรุ่งนี้อาทิตย์หน้านะครับผมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆของ MAI นะ ส่วนAWC เนี่ยเขาอยู่ในเซ็ตร้อยนะครับผม อาทิตย์หน้านะครับผมอาจจะเป็น ช่วงเวลาของเขาก็ได้นะครับผมเพราะว่าอะไรเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยอย่าง ERW นะครับผม ที่เราดูมาคลิปที่แล้วเนี่ย มันก็เปี้ยงเห็นไหม เปี้ยงขึ้นมาทะลุแพทเทิร์นขึ้นมา เนี่ยราคาก็บีบอัดดูตรงเมาส์ผมนะบีบอัดแล้วก็เปี้ยงเห็นไหม แล้วก็มีตัวหนึ่ง ตัวนี้เราก็ยังไม่เคยคุยนะแต่ที่จริงผมก็ตามอยู่ตัวนี้ SHR ก็ คล้ายๆกันครับ เนี่ย คล้ายๆกันเลย รูปแบบก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เห็นไหม โอ้ย มือลั่นครับมือลั่น ย่อเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ยฮะ ราคาของเขาก็มีการ บีบอัดขึ้นไป ครับผมแต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมของเขาเนี่ย มีทะลุขึ้นไปบ้างแต่ก็ยืนไม่ได้เห็นไหม จนถึงจุดสุกงอมนะครับผมเนี่ย เขาก็เปี้ยงขึ้นไป ERW ไปแล้ว SHR ไปแล้วนะครับผมนะ น่าสนใจไหมล่ะ AWC AWC ยังไม่ไปเพื่อนๆAWC ยังไม่ไป นะครับผม เนี่ย เป็นไง ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับAWC นะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับผมเขามีปันผลให้ด้วยนะ สำหรับ AWC อย่าลืมนะครับผมเนี่ย 0.2% นะครับผม0.22% เลยนะ ขึ้น XD วันไหนเนี่ย ขึ้น XD วันที่28นะครับผม28เดือน4นะครับ เนี่ยใกล้เวลาคือแบบผมมองว่า มันสุกงอมมากๆเลยอะ AWC อะ คือถ้าใครตามหุ้นตัวนี้เขาก็อาจจะแบบมีการแบบเข้าไปสะสมกำลังแล้วนะครับผม น่าจะเข้าไปนอนรอสักพักหนึ่งแล้วแหละนะแต่ถ้าใครแบบได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับ AWC นะ ก็ ยังทันอยู่นะครับผมก็ AOT เข้าสิวันจันทร์นะ แต่ผมไม่ได้บอกแต่ผม ไม่ได้ฟันธงนะครับผมแค่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะ อันนี้คือผมมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับผมนะ สำหรับ AWC ก็สวยสวยมากนะครับผมสวยนะ วอลลุ่มก็แห้งเชียวถ้าเทียบกับเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ถ้าจะลากนี้ก็คงไม่ยากอะไรนะครับผมคงไม่ลำบากอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะ Time Frame มันdetail อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับหุ้นใหม่ Time Frame Week ดูสิฮะ MACD ก็ลอยอยู่เหนือศูนย์นะครับผมกำลังฟลุ้งเชียวนะครับผม นะ ก็ ยังทับกันอยู่นะครับระหว่างเส้น MACD แล้วก็ Signal Line นะครับผมส่วน RSI ก็อยู่ที่ 59.97 ใน Time Frame Week โอ้สวย สวยงามนะ ก็ น่าสนใจนะครับผมสำหรับ AWC นะครับผม สรุปครับซูมเข้ามานะ กรอบในราคา 4.90 บาทถึง 5.50 บาทนะครับผมน่าเก็บมากๆนะครับผมสำหรับ AWC นะ ส่วนแนวต้านนะครับผมก็ บริเวณกี่บาทเนี่ยโอ้ย เนี่ย5 บาท ดูตรงเมาส์นะครับผม แนวต้านก็อยู่ที่บริเวณ 5.65 บาทนะครับผม ไปถึงไหมโอ้นี้ต้องดูกันฮะ ต้องติดตามกันนะครับผม สำหรับ AWC ก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นหุ้นที่เราจะติดตามแล้วก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับ นะ เฮ้ยเราไปดูโบกกันก็ได้เขามองยังไง AWC เนี่ย KS ครับวันที่18เดือน4นะ เขามองว่า outperform เลยนะครับผมราคาเป้าหมายอยู่ที่6.55 บาท เราจะดูโบกล่าสุด อันนี้ยอดที่เขาเคยทำไว้นะครับผม5.65 บาทนะ ก็สูสีนะครับผม6.55 บาทเขาอยู่แถวไหน ก็น่าจะประมาณนี้ฮะใกล้เคียงใกล้เคียงหน่อย นะครับผม ก็ให้ไว้ที่5.50 บาทละกันนะครับผม สำหรับ AWC นะ โอ้โหสวยครับสวย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวันจันทร์จะเปิดโดดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม แต่สวยนะ สวยมากๆ โอเคครับผมสิ่งที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมีความคิดเห็นมีดีเทลนะครับผม ก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับผมใต้คลิปนี้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นแนวทางแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม ก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม แล้วก็ ขอความกรุณานะครับผมกราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงซะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผม สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดี ครับผม